เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาที่จังหวัดชัยภูมินะฮะตอนนี้ท้องเริ่มหิวแล้วนะครับมาหาของกินกันหน่อยดีกว่านะครับที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยสิ่งที่มีชื่อเสียงก็คือหม่ำนี่แหละครับวันนี้ครับเราจะมาดูว่าหม่ำสามารถที่จะทำเมนูอื่นๆอย่างไรได้บ้างรวมถึงอาหารพื้นถิ่นเมนูอื่นด้วยนะฮะนี่คือซอฟต์พาวเวอร์จากชัยภูมิของแท้เลยนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมเลิศนิมิตครับอยู่ใจกลางเมืองชัยภูมิตอนนี้ที่ห้องอาหารรื่นรมพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ วัตถุดิบก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับตัวอย่างหน้าตาอาหารก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณหลักครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฮะตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหารของโรงแรมที่มีชื่อว่า
ห้องอาหารรื่นรมโดยโรงแรมเลิศนิมิตครับ
นะครับบรรยากาศดีๆนะฮะแล้ววันนี้ก็มีการตกแต่งนะครับเรื่องราวของการจัดแสดงอาหารให้เห็นกันอยู่ตรงนี้ด้วยโดยเฉพาะวัตถุดิบของเราครับที่มาจากชัยภูมินี่เองเลย
ใช่ครับผม
ครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงฮะว่านี่คือปลาอะไรครับ
จากในรูปที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีปลา2ประเภทซึ่งอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นปลากรายครับแต่ว่าวัตถุดิบที่เรานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือเป็นปลาตองนั่นเองครับใช่ครับ
ครับ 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 ปลาตองปลาตองนี่คือตัวเล็กปลากายตัวใหญ่
เป็นตัวเล็กครับปลากรายเป็นตัวใหญ่ใช่
ความแตกต่างของเขาคือนอกจากขนาดแล้ววิธีการดูก็คือยังไงฮะ
วิธีการดูใช่ไหมครับสำหรับถ้าเป็นปลากรายเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ครับ
spot knife fish เขาจะเห็นได้นะครับว่าตัวนี้มันจะเป็นรูปจุด แต่ถ้าเป็นปลาตองเนี่ยมันจะไม่มีจุดเขาก็จะเรียกว่าเป็น
ฮะ อ๋อ
grey knife fish ครับแล้วก็ไซส์ที่ตัวโตของปลากรายเนี่ยมันจะประมาณ
อ๋อ
10-15 โล
ครับ
แต่ถ้าเป็นปลาตองเนี่ยมันจะตัวประมาณ 2-7 ขีดครับใช่ครับวิธีดูแบบนี้
อยู่ในท้องถิ่นของเรานี่เอง
ใช่ครับ
เราไปได้มาจากที่ไหนฮะ
อันนี้ได้มาจากของที่บึงละหารครับสำหรับใช่ครับ
บึงละหาร ครับผมเห็นบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าจับตามองของชัยภูมิอีกแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับตรงนี้
ซึ่งตอนนี้บึงละหารมันก็คือเป็นบึงที่มันใหญ่มากครับแล้วก็ถามว่าก็เป็นแหล่งวิถีชุมชนของที่คนชัยภูมิที่เขาจะไปหาปลามาซึ่งในเรื่องของตำนานเขาเล่าว่าเนี่ยเขา
ครับ อ๋อ ยังไงครับ
ก็เล่าว่าในเรื่องของปลาตองเนี่ยในของชัยภูมิเขาบอกว่าบ้านไหนเนี่ยที่เขาได้ไปจับปลาตองมาได้เนี่ยเขาถือว่าบ้านนั้นจะโชคดีเพราะว่าเนื้อปลาตองเนี่ยมันเป็นปลาที่ไม่สามารถเลี้ยงได้มันต้องจับจากธรรมชาติเท่านั้นแล้วเนื้อมันเปล่าๆเนี่ยถือว่าอร่อยกว่าเนื้อปลาน้ำจืดประเภทอื่นในบึงละหารทั้งหมดเลยครับ
ครับ อ๋อ นะฮะแล้วก็เห็นบอกว่ามีบัวด้วยสวยๆงามๆอยู่ในบึง
ใช่ครับมีเทศกาลชมดอกบัวเดือนพฤษภาคมของทุกปีที่นู่นด้วยเหมือนกันครับ
นะครับ ครับผมนี่แหละฮะนี่คือวัตถุดิบนะครับที่กำลังสดๆใหม่ๆเลยนะครับปลากรายนี่ก็จะกลายมาเป็นอาหาร
ใช่ครับผม
ครับผมทำอะไรได้บ้างครับในเมนูที่ทางโรงแรมแนะนำ
ครับสำหรับในเรื่องของตัวเมนูปลากรายและปลาตองนะครับทั้งสองอันนี้สามารถทำเมนูได้หมดเลยแต่ที่วันนี้เราเอาปลาตองมาทำเพราะว่าอย่างที่ว่ามันเป็นปลาธรรมชาติจะต้องนำมาปรุงให้ดูแล้วก็รสชาติของเนื้อเปล่าๆมันเนี่ยมันอร่อยกว่าปลาน้ำจืดมากครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับครับผม
ก็วันนี้ถ้าเป็นของตัวปลาตองเนี่ยจะมี ลักษณะของทั่วไปก็จะมีที่เรานำพิเศษก็คืออย่างเช่นขนมจีบปลาตองนะครับ
ขนมจีบปลาตอง
ใช่ครับแล้วก็จะมีอันนี้ต้มเล้งละหารโดยใช้เนื้อของปลาตองครับ
ต้มเล้งเราจะนึกถึงไก่
ถึงไก่ถึงหมูใช่ครับ
นะฮะ นะฮะแต่ว่าคราวนี้มาเป็นปลาตองบ้าง
ใช่ครับ
โอ้โห
เหมือนกับรสชาติดีครับทานง่ายทำในรูปแบบง่ายๆแล้วก็อันนึงที่เป็นปลาตองก็จะมีลาบปลาตองครับซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของชัยภูมิซึ่งเป็นตัวที่นิยมทำที่สุด
ครับ ลาบปลาตอง คนอีสานคุ้นเคยอยู่ละลาบปลาตองนะครับ
ใช่ แต่เราจะไม่ทำแบบเหนียวเราจะทำแบบที่ประยุกต์ที่คนทั่วไปกินง่ายขึ้นให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นครับ
ครับผมเมนูแนะนำของห้องอาหารรื่นรมเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะที่เป็นที่นิยม
ครับ
ครับมีการจัดอันดับไว้ไหมฮะว่าอันดับต้นๆเนี่ยมันเป็นอาหารแบบไหน
อ๋อถ้าอันดับต้นๆก็จะเป็นเรื่องของตัวปลากรายปลาตองตัวนี้คือได้เลยใช่ครับ
ครับผม อ๋อนี่เลยนี่เลย นะครับ
ซึ่งลูกค้าเองถ้าเขาถามเราบอกเขาว่าวันนี้มีปลาตองนะเขาจะไม่เอาปลาอื่นเลยครับเอาปลาตองนี่แหละมาทำเลยคนชัยภูมิเขารู้กันครับ
อ๋อ โอ้โห เจาะจงเลยนะครับว่าถ้าหากว่าอยากจะรับประทานเมนูปลาตองนะครับมาที่ห้องอาหารรื่นรมโรงแรมเลิศนิมิต
ใช่ครับ ใช่
นะครับบรรยากาศดีดีฮะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับห้องอาหารตรงนี้
เปิด 7 โมงเช้านะครับถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ครับผมไม่ใช่ลูกค้าโรงแรมก็สามารถมาทานได้
ทานได้แล้วอยากให้มาด้วยครับใช่ครับ
นะฮะพิกัดก็อยู่ใจกลางเมืองชัยภูมินะครับ
ครับอยู่ใจกลางเมืองชัยภูมิเลยนะครับหากมาจังหวัดชัยภูมิก็ห่างจากอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลเพียงแค่ไม่เกิน2 กิโลครับเป็นตึกสูง6 ชั้นนะครับเห็นง่ายชัดเจนนะครับ
ครับ โดดเด่นโดดเด่นแน่นอนนะครับอันนี้เมนูปลาผ่านไปนะครับหม่ำแน่นอนว่าก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของดีของฝากของเมืองชัยภูมิอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็นำมาประยุกต์เป็นเมนูอื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
หม่ำโดยปกติถ้าคนทำทั่วไปเนี่ยก็จะมีหม่ำทอดกับหม่ำย่างครับซึ่งก็ถือว่ามันก็กินง่ายๆทั่วๆไป
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ที่เรามาวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาดูคือบางคนไม่ชอบรสชาติของเครื่องในหม่ำหรือบางคนยังคิดว่าการกินแบบธรรมดาเนี่ยมันดูไม่ทันกับยุคสมัยปัจจุบันครับ
อ๋อ อยากหลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับ
ฮะ
เราก็เลยมี
ทำเป็น
อยู่ 2-3 เมนูด้วยกันนะครับซึ่งเอาเมนูแรกตัวนี้ก่อนนั่นก็คือหม่ำหมูผัดทรงเครื่องนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นตำนานเขาเล่าว่ากันว่ามันมีวิธีกระบวนการทำหม่ำอย่างหนึ่งซึ่งกลบรสชาติของเครื่องในออกแต่ดึงความเข้มข้นของรสชาติของตัวเนื้อและตัวเครื่องในออกมาจนทำให้เป็นรสชาติที่พิเศษออกมาซึ่งจริงๆคนชัยภูมิกินมาก็ชอบบอกว่าไส้กรอกอร่อยนะเลยบอกไม่ใช่ครับอันนี้หม่ำ
ครับ ครับ มัม
นั่นเองครับ
นี่ไม่มีความคาว
ไม่มีความคาวครับ
นะครับ เรามีการปรับกลิ่นตรงนี้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อันนั้นเป็นซูชิโรหม่ำกับซอส dark brown นั่นเองนะครับทำเป็นแบบของญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้มันดูเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ
นี่ โอ้โห นี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะเหมาะมากๆเลยกับคนในทุกวัยนะฮะมาเป็นครอบครัวผมว่าเด็กๆก็น่าจะชอบนะ
ใช่ครับ
ซูชิโร่นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับเบื้องหลังครับกว่าที่จะมาเป็นเมนูนะครับที่หน้าตาสวยงามนะฮะกว่าจะรังสรรค์มาได้ขนาดนี้ทำยังไงวันนี้ขอบุกเข้าไปในครัวหน่อย
ได้เลยครับยินดีครับเชฟเราพร้อมมากเลยครับ
นะครับ พร้อมแล้วถ้างั้นเราไปกันที่ในครัวกันเลยครับ
ไปกันนะครับ
บุกเข้ามาถึงในครัวนะครับก็จะมาเจอกับน้องเจนกับพี่โจ้สวัสดีครับสวัสดีครับเมนูที่เราจะโชว์ให้ดูวันนี้มี2เมนูด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะเมื่อกี้เห็นหน้าตาแล้วคร่าวๆแต่ว่าอยากจะเห็นเบื้องหลังนะครับเมนูแรกที่จะทำนี่คือ
หม่ำทรงเครื่องค่ะ
หม่ำทรงเครื่องส่วนประกอบยังไงบ้าง
ก็จะมีตัวหม่ำค่ะแล้วก็หอมแดงค่ะ
ครับ
แล้วก็ขิงค่ะ กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดพริก แล้วก็ผักชีค่ะ
อ๋อทำไมต้องขิงพี่ด้วยอ่ะ อ๋อเป็นขิงเป็นขิงโอเคครับผมตั้งเตาเรียบร้อยนะฮะ
ขิงค่ะ เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยครับ
ค่ะใส่น้ำมันก่อนนะคะ จากนั้นเราจะใส่เครื่องสมุนไพรทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปก็จะใส่เป็นตัวหม่ำเลยค่ะ
นี่ครับตัวหม่ำครับ
ค่ะพระเอกของเราเลย
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งหม่ำที่เป็นแค่หม่ำที่ยังไม่ได้แปรรูปเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็สั่งที่นี่ได้ไหมครับ
สั่งได้ครับที่นี่สามารถแพ็คเป็นซีลสุญญากาศได้บริการแบบที่ยังไม่ย่างแล้วก็แบบย่างให้เราได้ด้วยครับ
ว้าว โอ้โห
ใช่ครับส่งทั่วประเทศได้ครับ
มาเที่ยวแล้วอยากจะได้ของฝากเป็นหม่ำก็สั่งที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ
หรือว่าอยากที่จะเป็นเมนูแบบสำเร็จรูปอย่างที่น้องเจนทำอยู่ตรงนี้ก็ได้
ก็ได้ ลายหลังนะครับ
นี่คือ signature ยังไงครับพี่โจ้
ช่วงแรก
signature คือ
ถั่วค่ะ
อ๋อเป็นถั่ว
ค่ะต่อไปก็ใส่เป็นถั่วลิสงนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็ตบท้ายด้วยผักชีค่ะ
ครับผม นี่เราเปิดหมดไม่แบบว่าปิดสูตรอะไรเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่ปิดครับเพราะว่าเมนูตัวนี้เราเคยทำให้กับงานของจังหวัดเพื่อ
ครับผม อ๋อ
เผยแพร่สูตรครับใช่ครับจริงๆแล้วเชื่อว่าการทำอาหารทุกคนคงรู้
ครับผม
recipe เหมือนกันหมดแต่การทำให้อร่อยเหมือนไข่เจียวที่รู้เครื่องปรุงอ่ะมันก็อยู่ที่กระบวนการทำด้วยเหมือนกันครับ
นะครับโอ้โห หน้าตาสวยงามหน้าตาสวยงามนะเมนูที่2ครับ
หม่ำแฮมเบอร์กค่ะซอสพะแนง
มัมแฮมเบอร์กซอสพะแนง
ค่ะ
มา ลุยกัน
ค่ะตอนแรกใส่เป็นน้ำมันก่อนนะคะ
น้ำมันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อันนี้ไฟไม่ต้องแรงนะคะ
นะอ๋อไม่เหมือน
ไฟกลางค่อนข้างอ่อน
เมื่อกี้นะ
ไม่เหมือนค่ะเพราะมันจะแตก
ครับ
อันนี้เราทำไว้แล้วนะคะ
เราทำไปแล้วเมื่อกี้แอบไปดูมา
เป็นเครื่องสมุนไพรเหมือนกันเลยแต่เราจะอัดเป็นลงพิมพ์กลมค่ะ
อ๋อคือมีแม่พิมพ์อัดเข้ามาเมื่อกี้นะครับกลมๆ สมุนไพรอยู่ในนี้เรียบร้อยแทรกซึมอยู่ในตัวหม่ำ นี่คืออะไรครับ
เป็นซอสพะแนงค่ะ
ซอสพะแนงเลย
ค่ะ
ส่วนประกอบของเขานี่มีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นพริกแกงพะแนงค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำปลาค่ะธรรมดาเลยค่ะเราก็เอามากรองเอาส่วนกากออกค่ะเอาแต่น้ำมันค่ะ
อ๋อเอาแต่น้ำนะ
ใช่ค่ะ
เคี่ยวนะฮะ นานไหมครับใช้เวลา
ไม่นานค่ะเอาแค่ว่ามันเหนียวได้ที่ละ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
นะครับ เมนูเหล่านี้นี่คือเราคิดค้นหรือว่าสร้างสรรค์จากแรงบันดาลใจอะไรฮะ
ก็เป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าเรากินหม่ำทอดหม่ำย่างผมว่าในเรื่องของการทำอาหาร
ครับ
เวลาที่เขามามันก็เป็นอะไรที่มันอาจจะดูง่ายเกินไปมันดูเป็น
อ๋อ
โภชนาการอาจจะไม่ครบครับใช่ครับงั้นเราก็เลยมาดูว่าหนึ่งลบกลิ่นคาวของตัวเนื้อตัวเครื่องในแล้วก็มีเครื่องเทศเครื่องปรุงให้ได้สารอาหารครบแล้วมาให้มันดูประยุกต์เข้ากับฟิวชั่นหรือ
อ๋อ ครับ อืม
modern ขึ้นก็เลยเป็นที่มาตัวนี้ซึ่งทำให้ลูกค้าดูเขาก็รู้สึกว่ามันมีมิติของอาหารท้องถิ่นที่มันดูเป็นประยุกต์ตามยุคสมัยที่มันดีขึ้นครับ
ครับ อ่า อ่า มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ครับซึ่งทีมงานเราก็ช่วยกันคิดทำเป็นไอเดียขึ้นมาแล้วก็เลยออกเป็น
แล้วก็ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ใช่ครับ อย่างของที่เป็นซอสพะแนงจริงๆมันก็มีซอสแต่หลายอย่าง
ครับ
เราต้องการทำซอสให้มันยังรู้สึกว่าถึงแม้เป็นอาหารดูตะวันตกแต่ของที่อร่อยที่สุดนั่นก็คือลักษณะอาหารที่เป็นแบบของไทยอย่างแท้จริง
ครับ
เลยครับ
แต่ต้องยอมรับว่าหม่ำหรือว่าปลากรายนะฮะ แล้วก็
ทองด้วย
ปลาตอง
ใช่ครับ
สามารถที่จะเป็นอาหารทางตะวันตกก็ได้นะ
ใช่ครับ
อ๋อ นะครับ นี่คือจุดกำเนิดจาก นะฮะวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นของเรานี่เอง
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์เราจะดังไกลไปทั่วโลกนะครับ
ใช่
เรา เอาวัตถุดิบนะครับสรรหามานะฮะที่อยู่ในชัยภูมิเนี่ย ของดีของเด็ดอยู่ตรงไหนเราเอามา mix กันที่นี่
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับเกษตรกรต่างๆด้วยแล้วก็ทำให้ของมีมูลค่าให้คนเขาอยากมาชัยภูมิมากขึ้นครับ
ครับผม อ๋อนี่
ใช่ จริงๆแล้วไส้กรอกไส้อั่วต่างๆเนี่ยผมก็ว่าหลายคนก็ชอบถ้าเราได้ทำหม่ำด้วยสูตรแบบนี้ผมว่า
ครับ
ร้อยละค่ะ
เป็น ไส้กรอกที่อร่อยกว่าที่อื่นแน่นอนครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้จานเด็ดออกมาแล้วนะฮะนี่คือ
หม่ำแฮมเบอร์กซอสพะแนงค่ะ
หม่ำแฮมเบอร์กซอสพะแนง ถึงวินาทีที่เรารอคอยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้มาชิมกันนะครับแต่ละเมนูเป็นยังไงกันบ้างเราได้เห็นหน้าตากันไปแล้วนะครับเมนูแรกที่อยากจะแนะนำคือเมนูอะไรครับ
เมนูแรกที่อยากแนะนำจากที่ได้ดูใน
ครับ
การผัดอาหารเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีหม่ำหมูผัดทรงเครื่องเป็นจานนี้เลยนั่นเอง
ครับผมนี่นะฮะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หม่ำนะครับ ทรงเครื่องนะฮะ
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี่ก็นะครับมีขั้นตอนที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากมากอะไรสามารถที่จะทำที่บ้านได้เลย
ใช่
ครับผมเพื่อ
ถ่ายทอดสูตรได้ครับใช่ครับ
ครับผมนะฮะผมขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ครับผม อร่อยถึงเครื่องสมุนไพรจริงๆนะครับ มี texture ที่หลากหลายมากๆนี่มีถั่วนะครับมีสมุนไพรต่างๆครบถ้วน
ครับ ครับ
นะครับ หอมมาก ครับผม ครับ
ต้องกินกับข้าวด้วยไหมครับกินเปล่าๆนี่ก็อร่อยเนาะใช่ไหมครับ
ตอบ ก็อร่อยแล้วนะครับกินกับข้าวสวยนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
ครับ ครับ
นะฮะ ไปเมนูที่2ครับคุณหลักครับ
ไปเมนูที่สองแนะนำเอาเดี๋ยวสลับเป็นตัวลาบปลาตองบ้างดีกว่าครับ
ลาบปลาตอง
ใช่ครับ
นี่คืออาหารที่ยอดฮิตของคนอีสานอยู่แล้ว
ใช่ครับของคนที่ชัยภูมิด้วยครับเพราะว่าอันนี้ลาบเนี่ยคือดีสุขภาพนะไม่ได้ใส่น้ำตาลก็หวานได้อยากให้ลองทานดูครับ
และ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครับ นะฮะเอ๊ะหวานเพราะอะไร
หวานโดยไม่ใส่น้ำตาลนะไส้หลับก็ไม่มีครับผมนมข้นหวานก็ไม่มีเดี๋ยวลองทานก่อนว่าหวานจริงไหมครับ
หวานจากอะไร ครับ หวานจริงไหมนะฮะนี่นะครับ ยั่วยวน นะฮะมีครบรสเลย มีเปรี้ยว
ครับ
มีหวานมี เผ็ดนิดๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมาก
ครับ
ครับผม หวานจากอะไรฮะ
หวานจากตัวเนื้อปลาเองครับผมเพราะเนื้อปลาตองเนี่ยมันมีความพิเศษว่าคือมันเป็นปลาที่มันตัวเล็กแล้วมันก็ว่ายในน้ำเยอะฉะนั้นมันเป็นปลาที่มีความเป็น
อ๋อ
dark meat มีธาตุเหล็กแล้วก็มีความหวานในตัวถ้าเราเอาเนื้อปลากายกับปลาตองเนี่ยมาลวกแล้วก็กินเนี่ยเนื้อปลากายจะมีความคาวแต่ถ้าเรากินปลาตองเปล่าๆเช่นลวกจิ้มธรรมดาเนี่ย
ครับ
มันจะมีรสชาติมีหวานมีรสชาติของพืชน้ำในน้ำคือแม้มันถูกน็อกกิ้งแล้วอะแต่รสชาติมันเหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นอันเนี้ยหวานอร่อยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยครับ
ครับ ครับผมโอ้โหคุณค่าทางโภชนาการนี่สูงมาก
ใช่ ใช่ถ้าอยากกินให้เหมือนญี่ปุ่นหน่อยเอาข้าวคั่วโรยนิดนึงนะครับแล้วก็ทานจะได้ความกรุบกรอบของลาบปลาตองที่เป็นฉบับประยุกต์ของเรา
ครับ
ใช่
แล้วแต่คุณจะสร้างสรรค์เลย
ใช่ครับผม
นะฮะอ่ะลาบปลาตองนี่ก็ผ่านครับสุดยอดครับ
ครับผม ใช่ครับ
ต่อไปเป็น
ลองซูชิโรมัมซอส dark brown ดูบ้างครับนะครับ
นี่ไง ผมว่านะครับ น้องๆนะฮะที่จริงไม่ใช่เด็กอย่างเดียวหรอกนะครับผู้ใหญ่เองก็ชอบ
ครับ
นะครับซูชิเนี่ยแต่ว่าซูชิอันนี้ไม่เหมือนใครเพราะว่าเป็น
ใช่ เป็นซูชิหม่ำครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางครั้งคนอีสานหรือคนไทยชอบมีน้ำจิ้มแล้วก็ทำซอสสูตรพิเศษเรียกว่าซอส
ซูชิมัม ฮะ
dark brown มาครับอยู่ด้านข้างตัวด้านนี้ครับ
อ๋อซอส dark brown นะครับ
ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะผมขออนุญาตนะครับ
ครับ ช้อนตักได้นะครับ
ครับผม เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แม่ ดูดีมากเราไม่รู้เลยว่าเป็นหม่ำ
ครับ
เรานึกว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นจากไหนหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่นะครับ
เอาทั้งคำเลยนะครับ งับเข้าไปครับ
ดีมาก
ครับ
ครับผม รสชาติความเป็นหม่ำเนี่ยยังอยู่ครบถ้วน
ครับ
แล้วเจอน้ำซอสนี่เข้าไปนะครับ
ใช่ครับเป็นซอสที่เราตีเองครับใช่ทำซอสหลายอย่างนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนผสมพิเศษที่เราทำแล้วมันก็กินแล้วลงตัวมากครับ
ลงตัวมากครับอยากให้ลองครับอันนี้แปลกลิ้นจริงๆอันนี้แปลกลิ้นนะครับ
ครับ
ครับผมต่อไป
คุณบอกว่าแปลกลิ้นเนี่ยลูกค้าก็ทานหมดทุกทีนะแปลกแต่กินจนหมดนะครับ
ใช่ แปลกแต่อร่อยแปลกแต่อร่อยคือคุณไม่มีทางได้กินซูชิโร
ใช่ครับ
รสชาติแบบนี้
ครับ
บอกแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองชิมดู
ครับ ครับ
นะฮะต่อไปครับ
จานต่อไปเดี๋ยวลองหม่ำนะครับแฮมเบอร์กนะครับกับซอสแพนเดอร์แล้วก็เราก็จะมีใช้เป็นข้าวหางงอกเป็นข้าวของชุมชนตำบลพลทองจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นข้าวกล้องงอก
มัมแฮมเบอร์ก ครับ
ที่เราปลูกได้เองในชัยภูมิบางคนที่เขาไม่ชอบกินไรเบอรี่เนี่ยเพราะมันสีออกม่วงๆดำๆแต่นี้มันออกเหลืองอร่อยครับมีกากใยอาหารดีมีวิตามินที่ดีด้วยครับ
ครับ ครับ
ต้องลองครับ
อยากรู้ว่าข้าวหางอกอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงกลางนี่ฮะ
จานนี้นะครับ
อยู่ตรงกลางนี่ครับ
ใช่ครับ ลองใช้ดูนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
นี่เลย
กินกับซอสพะแนงที่เราตีเองก็จะได้รสชาติแบบหนึ่งทานเปล่าก็อร่อยครับกินกับซอสด้วยก็อร่อยครับแล้วก็กินกับตัว
อ๋อ ครับ ครับผม
ข้าวหางงอกก็ทำให้จานหนึ่งของเราไม่เบื่อครับ
ครับ
ใช่ครับ
มีความครบรสมากๆ
ใช่ครับ
นี่ เราได้ไปเห็นขั้นตอนมาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ น่าสนใจทีเดียว ดีครับอันนี้ก็ชอบเลย
ครับ มันมีรสชาติเครื่องเทศที่ค่อนข้างครบแล้วก็กินไปไม่รู้เลยว่ามีรสชาติของเครื่องในอยู่ด้วย
ตัดด้วยซอสพะแนง
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
นี่นะครับข้าวหางงอกนี่อยู่ข้างในนี้
ใช่ครับ
ให้เห็นกันจะๆนี่นะครับ
มันเลยได้ว่ากินจนจบจานนี้ก็จะไม่เบื่อครับกินได้หลากหลายกินเปล่าก็ได้กินใส่ซอสก็ได้กินกับข้าวหางงอกก็ได้
ครับ ดีจริงๆครับ
กินจิ้มก็ได้ครับ
ขอเบิ้ลอีกคำ
ผมว่าจานนี้น่าจะถูกใจนะครับ
ดีครับดีครับ สุดยอดเลย
เพราะเป็นจานแรกที่อาจจะได้เพิ่งแตะข้าว
<laughs> มีข้าวด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่จำเป็นต้องสั่งข้าวเพิ่มนะ
ใช่ครับมันมีข้าวในตัวสามารถจบในจานเดียวได้เลยสำหรับคนที่อยากกินคาร์โบไฮเดรตน้อยจะได้คุณค่าของสารอาหารครบเพราะเราก็มีผัก
ครับผม ครับ
ต่างๆครบด้วยครับหน่อไม้ที่อยู่บนจานนี้ก็สามารถกินได้หมดนะครับใช่ครับ
โอ้ นี่นะฮะกินได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับกินได้หมดเลยครับใช่
ไม่ใช่ว่าสวยงามอย่างเดียว
ใช่เป็นหน่อไม้พื้นถิ่นที่เราปลูกไว้อยู่รอบๆโรงแรมนะครับนอกจากสวยงามแล้วเอามาประดับอาหารได้เพราะอยากให้คนกินเขารู้สึกว่าเราตั้งใจมาเพื่ออยากให้กินอร่อยครับ
อ๋อ ครับ อร่อยครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ไปเมนูต่อไปครับ
เอาเมนูต่อไปเดี๋ยวเอาเป็นตัว ขนมจีบปลาตองแล้วกันนะครับ
ขนมจีบปลาตองนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราก็จะมีซอสตัวนี้ฮะน้ำจิ้มให้ด้วยเหมือนกันนะครับเอาตัวนี้มาให้นะครับก็จะมีหลายหน้านะครับหน้าผักก็มีหน้ากระเทียมก็มีหน้าพริกหน้าแครอทก็มีซึ่งตัวนี้เราใช้ตัวปลาตอง
ครับผม ได้ ครับ
100% เลยครับกินเปล่าๆก็อร่อยครับมีความหวานในตัว
ครับผม ครับผม
ครับดีต่อสุขภาพด้วยเพราะอย่างถ้าขนมจีบที่อื่นก็จะใช้มีมันหมูผสม อันนี้ไม่ได้ผสมเลยครับอยากให้ลองดูว่าผมมันอร่อยมากๆครับอาหารท้องถิ่นสามารถทำเป็นอาหารจีนได้ครับ
นี่ นั่นแหละสิครับญี่ปุ่นก็ได้จีนก็ได้ตะวันตกก็ได้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ดี
ใช่ครับ
นั่น
ครับมีหลายหน้าให้ทานด้วยครับ
เต็มปากเต็มคำดี
ใช่ครับ
ครับผม
กินแล้วไม่เบื่อตลอดจนจบจาน
ดีมากครับดีมากครับ
ครับ
นี่ก็มีเครื่องเคียงมีเห็ดหอม นะฮะ
ใช่ครับ
ต่างๆสุดยอดครับ แล้วก็นี่เลยครับ
อันนี้เมนูสุดท้ายนะครับก็เรียกว่าเป็นเหมือนต้มเล้งแบบหนึ่งนะครับแต่เราเรียกว่าเป็นต้มเล้งบึงละหารนะครับโดยเราใช้ส่วนผสมของเนื้อปลาตองเนี่ย
อืม อืม
มาทำให้มันเป็นข้าวรูปนะครับก็จะมีลักษณะเนื้อดูเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งไว้ว่าคนอีสานชอบทานเผ็ดๆนะครับแล้วก็อยากได้ทานปลา
ครับ ครับ
ก็เลยให้เผ็ดแล้วก็ทานง่ายด้วยครับอันนี้วัตถุดิบนี้ทำไม่ยากครับแล้วก็อร่อยครับสำหรับคนที่เขาอยากกินอาหารทางเลือกที่เป็นเนื้อสัตว์น้ำนะครับแล้วก็ไม่มีความคาวเลยครับมีทั้งความเผ็ดกับความหวานที่มันพอดีพอดีเราใช้พริกขี้หนูสวนของชัยภูมิด้วยครับ
ครับผม ครับ ฮะ สุดยอด
มันก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบท้องถิ่นที่รวมกันเป็นจานนี้ขึ้นมา
แทบไม่มีอะไรที่นำเข้ามาจากที่อื่นเลยนะ
แทบจะไม่มีเลย
ชัยภูมิเนี่ยทำเองได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ขอลองชิมกันนะครับสดน้ำนะครับในช่วงนี้ให้แบบชื่นใจโล่งๆนิดหนึ่ง ทำไมมันดีเยี่ยงนี้
ครับ อาจจะเผ็ดนิดนึงครับพริกขี้หนูสวนบ้านเราก็ถือว่าเป็นพริกเผ็ดครับเรียกพริกขี้หนูในของจริงที่นี่ครับ
ครับ เปรี้ยวเผ็ดถึงใจถึงรสชาตินะครับนี่เอานะฮะ
ครับ
นี่คือเมนูนะครับที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งผมบอกเลยว่าเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ ลองมาติดตามดูกันที่นี่นะครับว่าห้องอาหารรื่นรมนะครับที่โรงแรม เลื่อนนิมิตเนี่ยนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับมีอะไรรอคุณอยู่บ้างจะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ไหนว่ามีเมนูใหม่ออกมาเมื่อไหร่ยังไงติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับสามารถติดตามได้ที่เพจของโรงแรมเลือดนิมิตนะครับแล้วก็ได้เพจของห้องอาหารรื่นรมโดยโรงแรมเลือดนิมิตซึ่งเราก็จะมีการแนะนำนะครับรายการอาหารที่เราทำในแต่ละวันรวมถึงอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิอยากให้มาเที่ยวชัยภูมินะครับแล้วก็อยากให้ได้มากินนะครับอาหารที่เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าวิถีชีวิตของจังหวัดชัยภูมิที่ได้ทานแต่ว่าทำออกมาในลักษณะที่ว่า
ครับ อืม
มีแบบดั้งเดิมได้นะครับอย่างเช่นลาบปลาตองนะครับแล้วผมเมนูอื่นๆที่สามารถประยุกต์ให้เข้ากับอาหารจีนอาหารยุโรปหรืออาหารนานาชาติซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณมาชัยภูมิครั้งนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็อยากให้มาที่นี่ดูนะครับ
ฮะ นี่ ขอใช้คำของคุณหลักมาพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละจานเนี่ยคุณจะกินได้ไม่มีเบื่อ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันคือรสชาติใหม่การประยุกต์แบบใหม่วิธีการสร้างสรรค์แบบใหม่กับวัตถุดิบเดิมนะฮะ ซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นของเราทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับเรามากันแบบว่าไกลมากๆนะฮะคิดค้นกันนานมากนะครับกว่าจะได้เป็น ความสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารโต๊ะนี้นะครับก็สามารถที่จะมาติดตามกันได้วันนี้ขอบคุณคุณหลักมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมอย่าลืมครับมาชิมอาหารซอฟต์พาวเวอร์กันที่นี่ที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้เมืองไทยดีๆหมดเวลาแล้วผมคุณหลักนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับจะทิ้งท้ายกันด้วยนะฮะภาพสวยๆของอาหารอีกครั้งหนึ่งเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่เราภูมิใจเหลือเกินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปลาตองก็เหมือนครับเป็นการจับเรื่องของการหาปลานะครับวิถีชีวิตเพื่อให้ครอบครัวเขาได้ทานซึ่งเขาถือว่าถ้าเกิดล่าปลาตองมาได้นะปลานั้นก็จะถือว่าโชคดีเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่หวาน
อืม
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เราใช้เนื้อปลาทั้งตัวเอากระดูกป่นมันทั้งหมดเลยครับสามารถกินได้ทั้งกระดูกทั้งนั้นมันก็มีแคลเซียมด้วยครับ
เอ้าเหรอ อ๋อครับ
ใช่ไม่คาวด้วยครับ
อืม
วันเจภูมิถ้าบอกว่าวันนี้ผมมีปลาตองนะครับลูกค้าจะสั่งเลย
โอ้
เพื่อเอาไปใส่แอดรายการหรือเป็นข้อมูลตัวนี้ได้
ครับ
ฉะนั้นในข้อของหม่ำกับปลาตองเนี่ยเป็นเรื่องของนิยามของการแสวงหาเพื่อคนที่รัก
อื
ใช่ผมก็เลยมองว่าอย่างนั้นนะ
ม อุบัติเหตุแบบ